ตื่นตีห้าปลุกลูกไปโรงเรียนมาแล้วจ้า ไม่ต้องสงสัยไม่ต้องสงสัยว่าทำไมคลิปนี้เสียงมันเปลี่ยนไปนะจ๊ะเดี๋ยวจะมีเฉลยท้ายคลิปและนี่เป็นกิจกรรมตอนเช้าของเราก็คือไปปลุกลูกก่อนเสร็จปุ๊บแม่จอยจี้นางก็ต้องมาล้างหน้าและที่สำคัญก็ต้องล้างด้วยโสมชุติมนต์และที่สำคัญมีข่าวดีจะมาแจ้งทราบก็คือวันศุกร์นี้ของจะเข้าแล้วจ้าใครสนใจก็จับจ่ายใช้สอยซื้อกันได้เลยนะจ๊ะเมื่อล้างหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่านางทำอะไรต่ออ๋อนี่หรือคือเคล็ดลับผมดกของนางโอ้โหดูผมสิดกอะไรขนาดนี้ขอยืมไปทำไม้กวาดได้ไหมพอดีไม้กวาดที่บ้านเนี่ยขนมันร่วงหมดแล้วว่าจอยขอยืมผมไปทำไม้กวาดหน่อยโอ้โหแต่นี้ผมดกผมดำจริงๆนะโอ้โหสุดยอดไปเลยผมหนามากขนาดนี้ขอเอาไปทำเป็นไม้กวาดได้ไหมจอยจี้และนี่โสมตัวใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะจ๊ะมีการปรับขนาดนะเห็นแล้วก็รีบไปจัดกันได้เลยและอย่างที่บอกวันศุกร์นี้ของเข้าแล้วนะทุกคนแล้วดูผมเธอโอ้โหมันช่างหนามันช่างมีวอลลุ่มและนั่งโยกไปเพื่ออะไรตรงนี้ไม่เข้าใจจริงๆจะโยกผมไปเพื่ออะไรอ่ะเมื่อเสร็จแล้วก็เดินไปปลุกพี่นาโนต่อเดี๋ยวเราจะไปแอบดูกันว่าพี่นาโนทำอะไรกันบ้างในตอนเช้าอ่ะชแวบเข้าไปแล้วและสิ่งที่เห็นพี่นาโนทำก็คือพี่นาโนใช้น้ำตบส่วนอีแม่นั้นก็หวีผมให้ลูกวนไปนี่ตบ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 วนไปแล้ววันนี้พี่นาโนก็ต้องตื่นเช้ากว่าปกตินิดนึงเพราะว่ามีเรียนพิเศษที่โรงเรียนน่ะมันเป็นการเรียนที่เขาเรียกว่าเขาจัดเพิ่มเติมขึ้นมาให้ในตอนเช้าก็เป็นสาเหตุที่ทำให้พี่โนเนี่ยต้องตื่นเช้ากว่าปกติและตอนนี้พี่โนก็ใช้ครีมหน้าใสแปะตรงไปห้าจุดอย่างนี้นะจ๊ะแล้วก็เกลี่ยทั่วหน้านี่จะเป็นกิจวัตรประจำวันที่ทุกเช้าพี่นาโนเขาต้องทำเมื่อเสร็จปุ๊บพี่นาโนก็ต้องทากันแดดอีกสักเล็กน้อยเพราะปกติเวลาไปโรงเรียนก็จะมีเล่นตากดงตากแดดบ้างพี่โนก็เลยกลัวคล้ำก็เลยทากันแดดแบบเรียกได้ว่าเตรียมพร้อมสำหรับการไปเรียนวันนี้แบบสุดๆผมเลยอยากจะรู้จริงๆว่าตอนเด็กๆเนี่ยพวกเราใช้เวลาการเตรียมตัวก่อนจะออกไปเรียนกันกี่นาทีฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะจ๊ะตัดภาพมากันที่แม่จอยก็กินกาแฟสบายใจเฉิบเป็นของที่แม่จอยต้องกินทุกเช้าสำหรับกาแฟกินเพื่อเรียกพลังงานกินเพื่อให้ตื่นและแล้วตอนนี้ผมก็ตื่นมาเป็นที่เรียบร้อยเดินลงมาพร้อมกระติกน้ำคู่ใจกับอาการมึนเล็กน้อยตอนประมาณหกโมงครึ่งพร้อมถือกระเป๋ามาให้กับแม่จอยและพี่นาโนตอนนี้ก็เตรียมพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดินลงมาและตอนนี้พวกเราพร้อมจะไปโรงเรียนกันแล้วเมื่อพร้อมแล้วก็มุ่งหน้าไปโรงเรียนกันเลยและตอนนี้ก็เดินออกมาจากที่บ้านพี่นาโนก็สวมรองเท้าและพิเศษวันนี้อีแม่ออกไปด้วยแต่จะไปทำอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวไปรอดูกันและทำไมวันนี้แม่จอยถึงไม่มาภาคคลิปเดี๋ยวมีคำตอบให้ชมกันเลยและตอนนี้แม่จอยก็เดินมาส่งน้องนาโนน้องนาโนจะนั่งด้านนี้ตลอดส่วนน้องนานี้จะนั่งอีกด้านเหมือนเป็นที่ประจำที่เขาล็อกไว้ส่วนแม่จอยนั้นนั่งหน้าอย่างเดียวเพราะนั่งหลังแล้วมึนรถแต่ก่อนที่จะไปถึงโรงเรียนแน่นอนเราจะต้องไปแวะที่ที่เราจะต้องแวะประจำทุกๆวันนั่นก็คือทางด้านของเซเว่นอีเลเว่นและสาเหตุที่ต้องมาแวะเซเว่นอีเลเว่นในวันนี้เพราะว่าเราจะต้องมาหาข้าวเช้าเอ้แต่เดี๋ยวก่อนนั้นนั่นอะไรนั่นอะไรคุณจะ full turn ไปเพื่ออะไรคุณจะมีสไตล์ในการเดินเข้าเซเว่นไปถึงไหน ฮะอืมอ่ะเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยดูซิว่าจะได้อะไรมาบ้างก็ได้อาหารเช้าของพี่นาโนนานิมาเป็นที่เรียบร้อยเนื่องจากวันนี้เช้าจัดเราเลยสั่งกับข้าวไม่ทันนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องมาแวะที่เซเว่นและก็เป็นทางด้านของสเต็ปซิลแก้เจ็บคอของแม่จอยที่ซื้อมาให้เอาจริงๆมันมีบางอย่างที่ผมสงสัยเหมือนกันนะผู้หญิงเวลาเขาไว้เล็บยาวๆหรือเขาทำเล็บยาวๆแบบนี้เนี่ยมันใช้ชีวิตได้จริงหรือเปล่าและตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปที่โรงเรียนพี่นาโนนานิได้เลยตัดภาพมาอีกทีนึงถึงหน้าโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยบอกเลยว่าเราก็ต้องมาต่อแถวเพื่อขับรถเข้าไปส่งพี่นาโนนานิที่โรงเรียนนี่เป็นบรรยากาศโรงเรียนตอนเช้าแล้วตัดมาอีกทีนึงเราก็จะเห็นพี่นาโนนานิเดินเข้าโรงเรียนไปที่เรียบร้อยตัดมาอีกทีนึงตัดอะไรขนาดนั้นนะเราก็มาถึงหน้าโรงพยาบาลธนบุรีสาเหตุที่เรามาโรงพยาบาลก็เพราะว่าแม่จอยป่วยไม่มีเสียงแล้วนั่นเองตอนนี้ก็ถึงโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศโรงพยาบาลตอนประมาณแปดโมงกันว่าเป็นยังไงและตอนนี้แม่จอยก็ได้ทำการตรวจเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็เลยจะเดินไปกินข้าวก่อนที่จะกลับบ้านเดี๋ยวเราไปดูกันว่าโรงอาหารของโรงพยาบาลเป็นยังไงกันบ้างและแม่จอยจะกินอะไรบ้างและตอนนี้เราเดินมาถึงโรงอาหารของโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันว่ากับข้าวของโรงพยาบาลมีอะไรกันบ้างและนี่เป็นกับข้าวที่เช้านี้เขาทำไว้นั่นเองและแม่จอยก็สั่งมากินดูสภาพเขาไม่ไหวแล้วนะบอกได้เลยว่าหน้าดูป่วยแบบสุดๆความจริงจะบอกให้มาหาหมอแต่เมื่อวานแต่ก็ไม่ยอมมาตัดภาพมาอีกทีนึงคือกลับบ้านมาแล้วก็มาเยี่ยมเยียนเจ้าไข่มุกกันก่อนเจ้าไข่มุกก็ยังคึกเหมือนเดิมแต่คนที่ไม่คึกก็คือแม่จอยจี้นั่นเองและนี่คือสาเหตุว่าทำไมวันนี้แม่จอยจี้ถึงพากคลิปไม่ได้เพราะว่าถ้ามาพากคลิปทุกคนคงจะได้ยินเสียงแต่ว่า